ปลูกพริกปลูกมะเขือก็ดูเอาธรรมชาติท่านผู้ชม ความเป็นธรรมชาติ เวลามันออกเองเนี่ยมัน มันค่อนข้างจะงาม เนาะเราก็ไม่ต้องไปพรวนดิน ไม่ต้องไปทำอะไรมันมากหญ้าก็ใช้วิธีถอนแบบนี้แหละ ถอนถอนแล้วก็ มีปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรก็หว่านหว่านไป เจอพวกมดพวกอะไรที่มันขึ้นตามลำต้น ก็ไปแก้ปัญหาเรื่องมดเอาท่านผู้ชมจัดการที่ต้นเหตุ อย่าไปจัดการปลายเหตุ นะมดมันก็จะไป ขึ้นไปเอาเพี้ยเอาอะไรไป ติดตามกิ่งตามใบตาม เพื่อจะได้ไปกินน้ำหวานของ เพี้ยแป้งเพี้ยอะไร เรื่องน้ำก็สำคัญน้ำก็ไม่ต้องไปรดเยอะ นะให้ ไปเป็นตามธรรมชาติ ถ้าฝนไม่ตกก็